สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคุณท่านท่านใดนะคะศรัทธาเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ
ผู้ข้า ให้นำมา แต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
รุ่นนี้เป็นรุ่นพหุรมานค่ะ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะคะท่าน เหรียญพหุรมานนะคะ มีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะศรัทธาเชื่อบารมีหลวงปู่คุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะมีมาแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธา ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ก่อนที่จะหากันยากแล้วนะท่านวันนี้มีมาแบ่งปันสองเนื้อด้วยกันของท่านเป็นเนื้อชนวนมวลสารและเนื้อทองแดงค่ะท่านท่านใดสนใจนะคะ วันนี้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านนะคะจะได้รับในกล่องนะคะท่านที่อยู่ในกล่องถุงซีลนะคะท่านไม่มีร่องรอยการแกะใดๆนะคะ และที่สำคัญนะท่าน มีหมายเลขโค้ดต่อโค้ดทุกองค์ทุกรายการค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคุณท่านย้ำอีกทีมีจำนวนจำกัดนะคะ หากท่านใดนะคะสนใจศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะท่าน หากท่านสนใจบูชาหนึ่งเหรียญนะคะ ปล่อยแบ่งปันเหรียญละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ หากท่านสนใจบูชาหนึ่งเหรียญนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แต่ถ้าท่านสนใจนะคะ รับคู่นะคะท่านได้เนื้อชนวนมวลสารหนึ่งองค์ และเนื้อทองแดงหนึ่งองค์นะคะ รับคู่แบบนี้เลยนะท่าน คู่นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หากท่านสนใจรับคู่นะคะ ได้เนื้อชนวนมวลสารหนึ่งองค์ เนื้อทองแดงหนึ่งองค์นะคะ ขอแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดที่ศรัทธานะคะ วันนี้ท่านจะได้ผ้ายันนะท่าน ผ้ายันพุทโธนะคะท่าน แล้วก็มีผ้ายันเหนือดวงให้กับคุณท่านเลยนะคะ ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงโภคทรัพย์ มหานิยมเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดค่ะ แบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาวันนี้เลยนะคะ เหรียญพหูรมาน้องท่านมีพุทธคุณนะคะ ด้านโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะท่าน ค้าขายร่ำรวยคุ้มครองรอบด้านนะคะ เหรียญพหูรมาหลวงปู่ศิลาค่ะคุณท่าน มีหมายเลขโค้ดต่อโค้ดทุกองค์ค่ะ วันนี้นะคะท่านขออนุญาตนะคะ เปิดให้กับคุณท่านได้รับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ขอเปิดตัวอย่างให้กับคุณท่านชมสักสองเหรียญนะคุณท่าน มาเริ่มกันที่เนื้อชนวนมวลสารเลยนะคะ องค์นี้ที่หนูแกะนะคะท่านที่หนูเปิดนะคะ วันนี้องค์นี้หนูก็ขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะท่านไม่ปล่อยนะคะ องค์นี้ที่หนูแกะนะคะ หนูก็ขออนุญาตไว้บูชาเองเลยนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ท่านนะคะจะได้รับกล่องนะคะที่อยู่ในถุงซีนะท่านไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นท่านนำไปแกะเองลุ้นหมายเลขโค้ดกันได้เองเลยนะคะท่าน ท่านใดศรัทธาวันนี้ไม่ควรพลาดนะคะท่านใดมีแล้วบูชาแล้วนะคะท่านขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีมากๆค่ะท่านนี่ค่ะ มารับชมไปพร้อมๆการแกะสดๆให้กับคุณท่านได้ดูกันเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่านองค์นี้นะคะเป็นเนื้อชนวนมวลสารค่ะ องค์งามมากๆเลยนะท่าน วันนี้นะคะหนูได้หมายเลขโค้ดนะท่านองค์นี้หนูเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะไม่ปล่อยนะคะขอขออนุญาตเก็บไว้ค่ะท่านหนูได้หมายเลขโค้ดเจ็ดศูนย์สามนะคะ ท่านดูนะคะต่อโค้ดทพจุดสองชัดๆเลยนะคะตัวหนุมานท่านดูค่ะ หนุมานลายเส้นคมๆเลยนะท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะดูมุมไหนก็สวยค่ะท่านท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะดูตัวหนุมานค่ะลายเส้นคมลายเส้นลึกเลยนะท่านเส้นสายฝน น้องท่านงดงามมากๆเลยค่ะ ไม่พลาดนะคะท่าน วันนี้นะคะเป็นเหรียญตัวอย่างนะคะให้ดูด้านหลังกันค่ะ ท่านดูด้านหลังนะคะประกอบไปด้วยยันพหุรมานและยันพุทโธอรหังนะคะท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันนะคะ สวยงามมากๆเลยน้องท่านเหรียญตัวอย่างนะคะเหรียญนี้นะคะ หนูก็จะเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะท่าน งดงามมากๆของท่านเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะท่านดูนะคะดูตัวหนุมานค่ะลายเส้นคมๆเลยนะคะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะท่าน องค์นี้หนูขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองเลยนะคะ มาดูตัวอย่างเหรียญที่สองกันค่ะท่านเป็นเนื้อทองแดงนะคะขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันวันนี้เลยค่ะท่าน ขออนุญาตเลยนะคะท่านจะได้รับนะคะในกล่องเดิมซีลเดิมไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นท่านสามารถนำไปแกะเองได้เลยนะคะท่านแบ่งปันให้กับท่านนะคะที่ยังไม่มีเก็บนะคะท่าน พระหุรมานอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านดูค่ะ เนื้อทองแดงนะคะงดงามมากๆค่ะท่านหมายเลขโค้ดนะคะสี่หนึ่งแปดของท่านทพจุดสองนะคะเนื้อทองแดงจะตอกด้านซ้ายมือนะคะ เหรียญงามๆมากค่ะท่านท่านดูนะคะตัวหนุมานค่ะลายเส้นคมๆเลยนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะท่านไม่พลาดนะคะเนื้อทองแดงค่ะ เหรียญนี้นะคะหนูขออนุญาตเก็บไว้เองเลยนะท่านไม่ปล่อยนะคะท่านจะได้รับในกล่องเดิมซีลเดิมค่ะ ด้านหลังประกอบไปด้วยยันพหุรมานและยันพุทโธอรหังนะคะท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ หากท่านสนใจบูชาหนึ่งองค์ปล่อยแบ่งปันเหรียญละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ หากท่านสนใจรับคู่นะคะ คู่นี้นะคะได้รับทั้งสององค์เลยนะคะ คู่นี้ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งน้ำทานให้ผ้ายันท่านนะคะ ทุกบ้านทุกรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ